มาเฟียคนหนึ่งวางมือจากวงการใต้ดิน และแอบมาแต่งงานเงียบๆ แต่พี่แกทำเรื่องไม่ดีไว้เยอะทำให้ถูกตามเจอและถล่มจนงานแต่งพังยับเยิน ทั้งๆที่เขาคิดว่าจัดการคู่อริจนหมดแล้ว ความจริงภรรยาของชายหนุ่มเป็นหนอน นางวางแผนกับองค์กรลับเพื่อล้างแค้นทำให้ชายหนุ่มไม่ทันระวัง จนถูกลอบทำร้ายเพราะไว้ใจคนผิด แต่ชายหนุ่มยังไม่ตุย เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดและโดนจับเข้าคุกไป สาม ปี พอออกมาได้ก็มาหานางเป็นคนแรก ใครบ้างจะไม่แค้นถูกไหม แต่สุดท้ายเพราะความรักก็ทำไม่ลง เขาไม่สามารถล้างแค้นได้แล้วจากไปพร้อมจับคำขู่บางอย่าง ทีนี้เลยกลายเป็นทางฝั่งของหญิงสาวต้องไปช่วยและคอยตามหาชายหนุ่มบ้าง เพราะถูกขู่เอาไว้ จนเข้าไปในผับและช่วยเหลือจากการถูกทำร้าย จากผู้ล่ากลายเป็นถูกล่าซะแล้ว แม่สาวน้อยของฉัน แต่ที่ไม่มีใครรู้คือพรรคพวกของชายหนุ่มนั้นไม่ชอบเขามานานแล้ว และกำลังหาทางจัดการ จังหวะนี้แหละที่เล็งไว้ ลักพาตัวผู้หญิงของเขาเพื่อล้างแค้น แต่นางหาทางเอาตัวรอดมาได้ แล้วก็ถูกหักหลังต่ออีกที เพราะผู้หญิงอีกคนก็ไม่ชอบนางทำให้ถูกจับตัวไปอีกครั้ง เรื่องราวเริ่มวุ่นวาย สุดท้ายแล้ว จุดเริ่มต้นจากการล้างแค้นจะจบลงอย่างไร ใครจะเป็นผู้ปิดฉากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงนี้ ไปตามได้ที่ดราม่าบ็อกซ์ชื่อเรื่อง ล่าแค้นล่ารัก